ดานี่ อัลเวส การกลับถิ่นกับเสื้อหมายเลข แปด ที่บาร์เซโลนา ดานี่ อัลเวส เป็นนักเตะทีมชาติบาร์เซโลนาที่คว้าแชมป์มากมายในอาชีพการค้าแข้งของเขา ดานี่ อัลเวส ก่อนที่จะเข้ามาร่วมทีมกับบาร์เซโลนาในปี สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ดานี่ อัลเวส ได้ประสบความสำเร็จอย่างมากมายในระยะเวลา หก ปีกับเซบีย่า โดยการช่วยให้ทีมได้แชมป์ยูฟ่าคัพสองสมัยและโกปาเดลเรย์อีกหนึ่งสมัย ในเวลาต่อมาเขาได้ร่วมกับบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว สามสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งทำให้เขาเป็นกองหลังที่แพงที่สุดอันดับที่สามตลอดกาลในช่วงเวลานั้น สำหรับดานี่ อัลเวส เล่นให้บาร์เซโลนาในช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบหก มีส่วนสำคัญนำทีมคว้าแชมป์มากมายไม่ว่าจะเป็น ลาลีกา หก สมัย โกปาเดลเรย์ สี่ สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ อย่างละ สาม สมัย เมื่อเจ้าตัวหมดสัญญากับทีมอย่างบาร์เซโลนา ได้เดินทางค้าแข้งทีมอีกอื่นๆไม่ว่าจะเป็น ยูเวนตุส ปารีสแซงต์แชร์แมง และเซาเปาโล ก่อนจะกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา หลังยกเลิกสัญญาจากเซาเปาโลเพราะมีปัญหาเรื่องไม่ได้รับค่าเหนื่อย เมื่อฟ้าวันใหม่มาถึงด้วยการคุมทีมกุนซือคนใหม่ของบาร์เซโลนาอย่าง ซาบี เอร์นานเดส อดีตกองกลางตำนานของบาร์เซโลนาที่จะกลับมากอบกู้ทีมอีกครั้ง และดึงตัวดานี่ อัลเวส กลับมาร่วมทีมในวัย สามสิบแปด ปี หลังจากเคยเป็นกำลังสำคัญในยุคที่สโมสรรุ่งเรืองมาแล้ว แต่ยังไม่สามารถลงเล่นได้จนถึงเดือนมกรา แต่ทางสโมสรประกาศว่าเขาจะสวมเสื้อหมายเลข แปด ถือเป็นอีกหนึ่งหมายเลขที่อดีตแข้งดังของสโมสรหลายรายเคยใช้ อาทิเช่น อันเดรส อิเนียสตา ลูโดวิช ชูลี ฟิลิป โคคู กิโยโม อาโม และอาริสโต สตอโค นอกจากนี้การที่สวมเสื้อเบอร์ แปด ในถิ่นคัมป์นูของดานี่ อัลเวส แล้วถือเป็นเบอร์เสื้อระดับที่ ห้า ที่เจ้าตัวได้ใช้ในการเล่นให้กับบาร์เซโลนา ถ้าให้เล่าย้อนกลับไปในอดีตเจ้าตัว เคยสวมเสื้อเบอร์ ยี่สิบ ช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า เบอร์ สอง ช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม เบอร์ ยี่สิบสอง ช่วงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า และเบอร์ หก ช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ทั้งนี้เบอร์ แปด ไม่ใช่เบอร์แปลกใหม่สำหรับดานี่ อัลเวส เพราะเจ้าตัวก็เคยใช้หมายเลขนี้ตอนเล่นให้เซบีย่า ไม่ว่าการที่เขากลับมาเล่นให้กับบาร์เซโลนาด้วยเหตุผลอะไร แต่อย่างน้อยก็ช่วยเป็นแรงในการรวมทีมเป็นหนึ่งอีกครั้ง เพื่อให้สโมสรกลับมารุ่งเรืองอย่างที่เป็น หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันเข้ามาเยอะๆนะครับ